เจริญพรคุณโยม ในมือของคุณตอนนี้กำลังแบกแก้วน้ำที่หนักอึ้งอยู่หรือเปล่า บางทีความทุกข์ที่โยมบอกว่ามันหนักหนา แท้จริงแล้วมันไม่ได้หนักที่ตัวมันเองหรอก แต่มันหนักเพราะโยมถือมันไว้นานเกินไปต่างหาก วันนี้ลองวางภารกิจที่วุ่นวายลงสักครู่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอด แล้วมาลองฟังเรื่องเล่าธรรมดาธรรมดา ที่อาจจะช่วยให้ใจของโยมเบาสบายขึ้น วันนี้อาตมาจะพาไปดูว่า ความลับของการใช้ชีวิตในโลกที่วุ่นวายนี้ แท้จริงแล้วมันอยู่ที่ปลายนิ้วของเราเอง มีเรื่องเล่าอยู่ว่า ณ วัดป่าแห่งหนึ่ง พระอาจารย์เรียกกลุ่มลูกศิษย์ที่กำลังเคร่งเครียดกับการทำงานมานั่งล้อมวง แล้วท่านก็หยิบแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ครึ่งแก้วขึ้นมา ท่านชูแก้วขึ้นแล้วถามว่า พวกเธอคิดว่าแก้วใบนี้หนักเท่าไหร่ ลูกศิษย์ก็ตอบกันไปต่างๆนานา สองขีดครับหลวงพ่อ บ้างก็ว่าสามขีดครับ พระอาจารย์ยิ้มและพูดว่า น้ำหนักจริงๆของมันน่ะไม่สำคัญหรอก แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเธอถือมันไว้นานแค่ไหน ถ้าถือไว้หนึ่งนาทีก็ไม่รู้สึกอะไร สบายมาก ถ้าถือไว้หนึ่งชั่วโมง แขนจะเริ่มปวดเมื่อย แต่ถ้าถือไว้ทั้งวัน แขนของเธอจะชาจนเป็นอัมพาต และในที่สุดเธอก็ต้องปล่อยมันตกลงพื้น ทั้งที่แก้วใบเดิม น้ำปริมาณเท่าเดิม แต่ยิ่งถือไว้นาน น้ำหนักของมันจะยิ่งทวีคูณขึ้นตามกาลเวลา คุณโยมทั้งหลาย ความเครียด ความโกรธ หรือความกังวลในใจเราก็เหมือนแก้วน้ำใบนั่นแหละ การที่เราคิดถึงเรื่องงานที่ผิดพลาดในตอนเช้าเพียงครู่เดียว มันไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าโยมเก็บเอามาคิดตลอดช่วงบ่าย โยมจะเริ่มปวดหัว และถ้าโยมหอบมันกลับไปคิดที่บ้านจนถึงเวลาเข้านอน โยมจะนอนไม่หลับ แล้วตื่นมาด้วยความอ่อนล้า การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเราไม่รับผิดชอบนะคุณโยม แต่มันคือการรู้จังหวะ รู้ว่าตอนไหนควรถือเพื่อจัดการ และตอนไหนควรวางเพื่อพักผ่อน พระพุทธเจ้าท่านสอนเสมอเรื่องทางสายกลาง อะไรที่ตึงเกินไปมันก็ขาด อะไรที่หย่อนเกินไปมันก็ไม่สำเร็จ แต่สิ่งที่คนสมัยนี้ลืมไปมากที่สุดคือการวางแก้วในมือลง ก่อนที่แขนจะล้าจนทำอะไรต่อไม่ได้ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ อาตมาอยากให้โยมลองสำรวจตัวเองดูซิว่า ตอนนี้มีแก้วน้ำใบไหนที่โยมถือค้างไว้นานเกินไปแล้วหรือเปล่า คำมี ลองค่อยๆวางมันลงตรงนั้นแหละ แล้วบอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหยิบขึ้นมาใหม่ด้วยกำลังที่มากกว่าเดิม ขอเจริญพรให้คุณโยมทุกคน มีใจที่เบาสบาย มีสติเป็นเพื่อนร่วมทางในทุกย่างก้าว เจริญพร